ภูมิใจครับ เพราะว่าครั้งหนึ่งลูกศิษย์ของเราเนี่ยได้รับรางวัลครัวโรงเรียนสู่ครัวบ้าน จริงๆเป็นรางวัลที่ทรงเกียรติ เพราะว่าเป็นรางวัลถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ระดับจังหวัด แต่ว่าจัดโดยสอบต.แล้วก็มีโอกาสในการได้เข้าเฝ้า สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพใช่ไหมฮะ การได้เข้าเฝ้าในครั้งนี้ของนักเรียนเนี่ยมันจะเป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็สิ่งที่จะขับเคลื่อนให้เด็กเนี่ยมีเรียกว่ามี inspiration มีแรงบันดาลใจในการเดินต่อในความฝันแล้วก็อนาคตของตนเองมากยิ่งขึ้น ครูภูมิใจในตัวเด็ก ถึงแม้ว่าครูไม่ได้เข้าเฝ้า แต่การที่เด็กได้เข้าเฝ้าเนี่ยก็เหมือนกับว่าเราได้พายเรือตรงนี้เนี่ยให้เด็กประสบความสำเร็จแล้วเป็นตาเนาะเมเราะเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ได้มีการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ แล้วก็บูรณาการในการจัดการเรียนรู้เนี่ยมาหลายสิบปีแล้วฮะตั้งแต่ก่อนที่ผอ.จะมาเป็นผอ.อีกนะครับแล้วก็ผอ.ก็เป็นศิษย์เก่าตรงนี้สมัยผอ.เรียนเนี่ยก็มีอยู่แล้ว ในปัจจุบันเนี่ยโรงเรียนบ้านตาเนาะเมเราะได้ขยายผลการดำเนินงานกิจกรรมยุวเกษตรตามศาสตร์พระราชาเนี่ยโดยน้อมนำ เข้าร่วมกับโครงการอารยเกษตรโคกหนองนาธารน้ำใจแห่งความหวังมาใช้กับโรงเรียนด้วยนะครับก็จะเป็นการรูปแบบของการบริหารจัดการทางด้านการเกษตรเนี่ยอย่างครบวงจรมากยิ่งขึ้น อันนี้คือสิ่งที่โรงเรียนเราได้ขับเคลื่อนฮะครูรู้สึกดีใจแล้วก็ยังบอกไม่ถูกเลยฮะเพราะว่าการที่เด็กลูกศิษย์เราเนี่ยเห็นถึงปลายทางในอนาคตของตนเองแล้วว่าจบม.6 แล้วจะได้ไปเรียนต่อระดับปริญญาตรี แล้วจบปริญญาตรีท่านเลขาบอกว่าจะได้รับการบรรจุเป็นข้าราชการอีก สิ่งนี้มันคือสิ่งที่ครูรู้สึกภูมิใจมากเพราะว่าครูเองเนี่ยจบม.6 ก็ได้ทุนการศึกษาไปเรียนมหาวิทยาลัยฟรี เรียนฟรีจบแล้วเนี่ยก็ได้กลับมาบรรจุโดยทันทีอีก ซึ่งมันเหมือนกับครูแต่ว่าแค่คนละสายอาชีพอ่ะครูรู้สึกว่าเป็นโครงการที่ดีมาก แล้วก็อยากจะเชิญชวนโรงเรียนต่างๆ ที่อยู่ในพื้นที่ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเข้าร่วมโครงการนี้กันมากๆนะครับ จริงๆ สิ่งที่ผมได้รับในการเข้าร่วมอบรมในวันนี้เนี่ยคณะกรรมการเขาบอกว่าจริง ๆ การคัดเลือกเด็กเนี่ยเราไม่ได้เลือกแค่ว่าเด็กเก่ง เราไม่ได้เลือกแค่ว่าเด็กเก่ง เราเลือกเด็กที่มีความอยาก แล้วก็ตั้งใจในการขับเคลื่อนกิจกรรมการเกษตรจริง ๆ ดังนั้นเนี่ยคุณครูโรงเรียนอื่นๆนะฮะไม่ต้องกังวลว่าเด็กเราพูดไม่เก่งแล้วจะไม่ได้เข้าร่วมโครงการ โครงการนี้คัดเลือกเด็กที่ทำจริง ๆ ลงมือปฏิบัติจริง ๆ แล้วก็เห็นผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม ไม่ได้เลือกแค่ว่าเด็กเก่งอย่างเดียว เด็กพูดเก่งอย่างเดียวแต่ว่าเก่งทำอันนี้คือปัจจัยที่เขาเลือกมา